สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุยสบายสไตล์ทนายหญิงนะคะ วันนี้นะคะจะมา แจ้งทุกท่านเพื่อทราบเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการคดีภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ นะคะ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะ มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ อย่างรุนแรงนะคะ และมีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะคะ ประกอบกับคณะอนุกรรมการศึกษาติดตามและแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการคดีภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ ของสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะ ได้กำหนดแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการบริหารจัดการคดีในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ นะคะ ฉบับลงวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้มาติดต่อราชการ งานศาลและบุคลากรของศาลนะคะ นะคะ จึงเห็นสมควรกำหนดแนวปฏิบัติเพิ่มเติมในด้านการบริหารจัดการคดีในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กล่าวคือนะคะ คดีที่จัดการพิเศษนะคะ ให้ดำเนินการโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็คือการ สืบพยานไต่สวนคำร้องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เช่น video conference หรือว่าทางไลน์นะคะ ข้อสอง คดีสามัญและคดีสามัญพิเศษนะคะ กระบวนพิจารณาใดที่สามารถดำเนินการโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ให้ใช้วิธีการดังกล่าวนะคะ ส่วนการสืบพยานบุคคลหากไม่พร้อมที่จะใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ พึงให้เลื่อนคดีออกไปได้นะคะ ข้อสาม ให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องติดต่อประสานงานกับคู่ความและพยานล่วงหน้าก่อนวันนัด หากฝ่ายใดมีเหตุขัดข้องในการมาศาล และกระบวนพิจารณาที่จะดำเนินการต่อไปไม่อาจใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ ให้ทำรายงานเสนอศาลเลื่อนคดีออกไปก่อน แล้วจะกำหนดวันนัดใหม่ หลังจากดำเนินการได้โดยปฏิบัติตามมาตรฐานความปลอดภัยที่สำนักงานศาลยุติธรรมกำหนดนะคะ สำหรับคดีที่มีการ เลื่อนคดีให้เจ้าหน้าที่ติดต่อประสาน กับคู่ความและพยานเป็นระยะระยะจนกว่าจะกำหนดวันนัดใหม่ได้ หากคู่ความพร้อมที่จะใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ให้กำหนดวันนัดใหม่ได้ทันทีนะคะ ข้อ สี่ คู่ความสามารถแจ้งความประสงค์ต่อศาลว่าจะดำเนินกระบวนพิจารณาโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์โดยยื่นคำร้องผ่านระบบ e-filing หรือระบบ ซี ออส ได้นะคะ ข้อ ห้า คู่ความสามารถตรวจสอบว่าคดีใดที่มีการดำเนินการโดยใช้วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้จากเว็บไซต์ของศาลนะคะ ข้อ หก คดีที่ยื่นฟ้องให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแจ้งและอธิบายให้คู่ความทราบว่าในช่วงระยะเวลาของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสศาลจะกำหนดดำเนินกระบวนพิจารณาโดยใช้วิธีทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ข้อ เจ็ด การยื่นคำฟ้องหรือคำร้องขอตั้งต้นคดีในคดีแพ่งให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแจ้งอธิบายและขอความร่วมมือคู่ความให้ยื่นทางระบบ e-filing นะคะ หากไม่พร้อมที่จะใช้ระบบ e-filing พึงให้เลื่อนการยื่นคำฟ้องหรือคำร้องดังกล่าวไปเดือนหน้าหรือจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติ เว้นแต่คดีจะขาดอายุความหรือมีเหตุจำเป็นตามสมควรอย่างยิ่งนะคะ ข้อ แปด การยื่นคำร้องอื่นๆให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแจ้งอธิบายและขอความร่วมมือคู่ความให้ยื่นทางระบบ ซี ออส หากไม่พร้อมที่จะใช้ระบบ ซี ออส พึงให้เลื่อนการยื่นคำร้องดังกล่าวไปในเดือนหน้าหรือจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติเว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นตามสมควรอย่างอื่นนะคะ ข้อ เก้า การขอตรวจสอบสำนวนให้เจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องแจ้งอธิบายและขอความร่วมมือคู่ความให้ขอดำเนินการในเดือนหน้าหรือจนกว่าสถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติเว้นแต่จะมีเหตุจำเป็นตามสมควรอย่างอื่นนะคะ ข้อ สิบ สำหรับเอกสารที่ขอคัดถ่ายและหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องจะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์เท่านั้นนะคะนะคะ ทุกท่านคะ ก็สรุปนะคะ คดีที่มีนัดระหว่างวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ศาลก็จะมีการเลื่อนคดีออกไปนะคะ ในกรณีที่มีการสืบพยานนะคะ ยกเว้นคดีที่เป็นคดีการจัดการพิเศษนะคะ ก็หากไม่มีผู้คัดค้านนะคะ ก็ขอให้มีการไต่สวนคำร้องนะคะ ทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ส่วนคดีอื่นๆที่เลื่อนไปนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะก็จะเป็นผู้ประสานงานนะคะ ติดต่อไปยังคู่ความนะคะกำหนดวันนัดนะคะว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะนะคะ ทุกท่านนะคะ ในเรื่องของการยื่นคำร้องคำฟ้องนะคะ ศาลก็ขอให้ยื่น คำฟ้องคำร้องผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็มาแจ้งให้กับ ทุกท่านทราบนะคะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แพร่ระบาดอย่างหนักเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ ส่งผลต่อการดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นศาลนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากติดตามช่องคุยสบายสไตล์ทนายหญิงนะคะ ไว้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ